รูปตัณหาเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อจะละก็ละที่รูปตัณหานี้ เมื่อดับก็ดับที่รูปตัณหานี้ ละถึง dhamma ตัณหา เป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อจะละก็ละที่ dhamma ตัณหานี้ เมื่อดับก็ดับที่ dhamma ตัณหานี้ รูปวิตก เป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อจะละก็ละที่รูปวิตกนี้ เมื่อดับก็ดับที่รูปวิตกนี้ ละถึง ธรรมวิตก เป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อจะละก็ละที่ธรรมวิตกนี้ เมื่อดับก็ดับที่ธรรมวิตกนี้ รูปวิจารเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อจะละก็ละที่รูปวิจารนี้ เมื่อดับก็ดับที่รูปวิจารนี้ ละถึง ธรรมวิจารเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อจะละก็ละที่ธรรมวิจารนี้ เมื่อดับก็ดับที่ธรรมวิจารนี้ สภาวะธรรมนี้เรียกว่า ทุกขนิโรธอริยสัจ